วันที่หกมีนาสองห้าหกสี่นะครับ ทีมงานมากัน สามคนนะครับวันนี้ครับ เรียบร้อยแล้วหนึ่งแต้มนะครับ ของอาจารย์แม็กนะครับ คูอ่างสองคำมาเสียงกลางไปหาใหญ่นะครับ มองไกลๆครับ เป็นคูอ่างนะครับเสียงกลางครับ ค่อนข้างจะใหญ่หรือว่าเสียงกลางไปหาใหญ่ครับ เจอกับเจ้าสุรินทร์ครับ ได้ตัวแล้วครับเจ้าคูอ่าง <coughs> ตั้งในป่านะครับ ป่าลึกนะครับ อาจารย์แม็กเดี๋ยวอาจารย์แม็กก็ลงมาแล้วครับ เสียงกลางค่อนข้างใหญ่นะครับ <coughs> ครับเอาลงมาแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ คูอ่างครับไม่ผิดหวังวันนี้ อาจารย์แม็กครับได้ตัวแล้วครับ นะ ครับ
พูดดีนะก็ก่อเสียงดังกว่า
<laughs>
ไอ้ไอ้แข่งนะ อ๋อแต่สบายเขาดีไปละ
พอได้เส้นนะ คูอ่างนะโอ้สวยนะครับ ขออาจารย์แม็กครับเรียบร้อยครับ นี่ครับได้สอคูอ่างครับ เนี่ยครับ เสียงกลางค่อนข้างไปหาใหญ่เดี๋ยวเสียงกลางหาใหญ่ครับ เท้า เท้าสวยนะครับ กับคูอ่างสองคำครับ ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นสามคำก็ได้ครับวันนี้ครับขออาจารย์แม็กได้ที่เจ้าของครับ